ครับ สวัสดีครับ ผมนายกสิดิษฐ์ ช่อลักษณ์นะครับ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้นะครับจะมา present เกี่ยว AI เกี่ยวกับ Skin Cancer Detector นะครับ ซึ่งเป็น AI ที่จะช่วยในเรื่องของการตรวจจับโรคมะเร็งผิวหนังครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Pain Point ครับ การทำ Skin Cancer Analysis นั้นเนี่ยต้องใช้ความรู้เฉพาะทางเป็นอย่างมาก และอาจใช้เวลานานในการวินิจฉัยครับ และมีโอกาสเกิด Human Error ได้เช่นกันครับ อย่างเช่นคุณหมอที่เหนื่อยล้าจากการทำงานอาจจะทำให้การวินิจฉัยช้าลง หรือว่าความแม่นยำน้อยลง ต่อมาก็คือเรื่องของคุณหมอที่ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ หรือว่าคุณหมอมือใหม่เนี่ยอาจจะยังติดขัดในเรื่องของความแม่นยำในการวินิจฉัย AI ตัวนี้เนี่ยจึงจะมาช่วยในการวินิจฉัยและเพิ่มความแม่นยำให้กับการตรวจจับครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ objective หรือว่าเป้าหมายของระบบนี้ครับ อันแรกเลยครับก็คือ reduce doctor workload ครับก็คือช่วยคุณหมอให้มีภาระน้อยลงครับ โดยที่เราจะให้ AI เนี่ยวินิจฉัยไปก่อนระยะหนึ่งครับ แล้วก็ส่งให้คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยต่อไปครับทำให้มีความไวขึ้นครับ อันที่สองครับก็คือเพิ่มทักษะในการวินิจฉัยครับคุณหมอที่เป็นมือใหม่หรือว่าอาจจะยังประสบการณ์น้อยเนี่ยครับจะให้ระบบนี้เนี่ยมาช่วยในการวินิจฉัยด้วยครับ อาจจะเป็นอย่างเช่น ให้โจทย์มาว่าโอเคข้อนี้เป็นโรคมะเร็งชนิดไหน เป็นโรคมะเร็งหรือว่าไม่เป็นโรคมะเร็ง ช่วยเพิ่มทักษะการ classify ให้กับคุณหมอครับ อันที่3นะครับก็คือ speed up การวินิจฉัยครับผม การวินิจฉัยเร็วขึ้นเนี่ยทำให้คุณหมอเนี่ยมีเวลาไปทำอย่างอื่นขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรักษาได้เร็วขึ้นด้วยครับ ครับในตัวส่วนต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของ AI theory หรือว่า AI algorithm ที่เรานำมาใช้ในวันนี้ครับ ซึ่งเราจะใช้ตัวส่วนของ convolutional neural network ครับหรือว่าเรียกว่า CNN ครับ ซึ่งเป็นประเภทหนึ่งของ neural network นะครับที่ดีไซน์มาเพื่อใช้กับ image processing นะครับหรือว่า video processing โดยจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือการสกัดฟีเจอร์ออกมาจากรูปหรือว่าวิดีโอครับ อย่างเช่น ขอบ shape นะครับหรือว่าเส้นต่างๆ ในรูปครับ เพื่อที่สกัดจุดเด่นออกมาแล้วให้โมเดลเรียนรู้ได้ดีขึ้นครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นในตัวส่วนของ EfficientNet B0 นะครับซึ่งเป็นประเภทหนึ่งของ CNN Architecture ที่ทำโดย Google ในปี 2019 ครับ จุดเด่นของมันเลยเนี่ยครับก็คือว่ามีความเล็กนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำที่ค่อนข้างที่จะสูงครับ ต่อมาเนี่ยก็คือสามารถ scaling ได้ดีครับ ทั้งในแนวลึกแนวกว้างนะครับ แล้วก็ resolution ครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือใช้ MB Convo นะครับในการเป็น main block ครับผม หรือว่า Mobile Inverted Bottleneck Convolution ครับในตัวส่วนของด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับของ architecture ออกมานะครับ อย่างเช่นเรา input รูปมาเข้ามานะครับ ขนาดตามที่ได้เห็นนะครับ แล้วก็จะมาเข้าในตัวส่วนของ stem block ต่อนะครับ ซึ่งหน้าที่ของ stem block ตัวแรกเนี่ยก็คือทำการลดขนาดภาพแล้วก็ขยายจำนวน channel ครับผม เพื่อที่จะ down sample ของรูปครับ แล้วก็จะเข้ามาในตัวส่วนของ MB Convo นะครับ หรือว่าตัว main block นะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันเนี่ยสามขั้นตอนหลักๆครับ ก็คือ 1 ก็คือ expand นะครับ เพิ่ม dimension ของ channel 2 ก็คือใช้ convolution แบบ deep wide นะครับ เพื่อคำนวณฟีเจอร์อย่างมีประสิทธิภาพ อันที่ 3 เนี่ยคือย่อลงเหลือ channel เดิมนะครับ ด้วย1คูณ1 convolutional อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม ครับ ต่อมานะครับก็คือ image augmentation นะครับ image augmentation เนี่ยเป็นเทคนิคในการเพิ่มประสิทธิภาพของโมเดลครับ โดยที่เราจะให้โมเดลเนี่ยเรียนรู้รูปรูปหนึ่งในหลาย ๆ อิริยาบถครับ หรือว่าหลาย ๆ เงื่อนไขครับผม อย่างเช่นให้แมว flip หรือว่า rotate blur crop grayscale หรือว่า darker ครับ เพื่อให้โมเดลเนี่ยเรียนรู้รูปในหลายบริบทได้ครับ ผมจะทำให้โมเดลเนี่ยมีความกว้างในการเรียนรู้มากขึ้นครับ ครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ K-fold Cross Validation ครับ K-fold Cross Validation เนี่ยก็คือเทคนิคหนึ่งนะครับในการประเมินประสิทธิภาพของโมเดล Machine Learning โดยเฉพาะเมื่อเรามีข้อมูลจำนวนจำกัดครับ เทคนิคนี้เนี่ยจะช่วยให้เราใช้ข้อมูลให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ช่วยลดปัญหาในเรื่องของ overfitting หรือว่า underfitting ด้วยครับ จะเห็นในตัวของด้านซ้ายนะครับ จะแบ่งเป็นจุดส่วนของ 5 fold นะครับ แล้วก็ test data เนี่ยก็จะวางไว้แต่ละ fold นะครับ หลังจากที่เรารันครบทุก fold แล้วเนี่ย ก็จะนำตัวส่วนของ test data เนี่ยมาประเมินผลอีกทีครับว่าโอเคเราได้ผลลัพธ์ยังไงครับ โดยตัวของ test data พวกนี้เนี่ยก็จะมาจาก test data ทั้งหมดที่รันใน 5 fold ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ tool ที่เราใช้นะครับ tool ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ Next.js ครับ ซึ่งเป็น Front End Framework นะครับที่เป็น interface ในการติดต่อสื่อสารครับผม หรือว่าเป็น UX UI ครับ โดยที่เราจะทำการอัปโหลดพวก High Scope Image นะครับ เข้าไปในฝั่งของหน้าบ้านก่อน แล้วค่อยส่งเข้าไปในหลังบ้านครับผม ตัวที่ 2 นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ Fast API ครับ ซึ่งเป็น Backend API Service นะครับที่จะคอย handle ตัวส่วนของ Request มาจากหน้าบ้านครับ และมีหน้าที่ติดต่อฝั่งโมเดลที่เรามีอยู่ เพื่อที่จะนำรูปที่เราได้เนี่ยไปประมวลผลกับโมเดล แล้วก็ส่งไปให้กับหน้าบ้านด้วยครับ ตัวที่ 3 นะครับนั่นก็คือตัวส่วนของ PyTorch ครับ ซึ่งเป็น framework นะครับที่สามารถสร้าง AI แบบง่ายๆได้ครับ แล้วก็สามารถเอาไป develop ในโลกจริงได้ด้วยครับ ตัวที่ 4 นะครับก็จะเป็นตัวส่วนของ Postman ครับ เอาไว้ทำ API testing นะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าข้อมูลที่เราส่งมาจากหน้าบ้านหรือว่าหลังบ้านเนี่ยมันถูกต้องใช่ไหมครับ นะครับ ต่อมาในเป็นตัวส่วนของ Architecture of Skin Cancer Detector นะครับ ในตอนแรกเนี่ยเราจะให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย taking photo มานะครับ ซึ่งจะต้องเป็นรูปที่เป็น high scope นะครับ หรือว่าเป็นรูปที่มีความกำลังขยายสูงครับ เมื่อเราได้รูปมาแล้วนะครับ เราก็จะไปให้ในตัวส่วนของหน้าเว็บเนี่ยอัปโหลดครับ พออัปโหลดเข้าไปในตัวส่วนของหลังบ้านต่อครับ หลังจากที่หลังบ้านได้รับรูปแล้วนะครับ ก็จะเอารูปเนี่ยไปคำนวณนะครับ หรือว่าเอาไป compute กับตัวส่วนของโมเดลนะครับที่เรามีอยู่ แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์กลับมาครับ ซึ่งถ้าผลลัพธ์ว่าเราเจอเนี่ย ก็จะเป็นในตัวส่วนของ result เท่ากับ true นะครับ แล้วก็จะโชว์เปอร์เซ็นต์มาว่าโอเครูปที่ส่งมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดไหนได้มากที่สุดครับ แล้วก็ถ้าเป็น false เนี่ยคือไม่ได้เป็นมะเร็งผิวหนังครับผม แล้วก็ส่งกลับไปให้หน้าบ้านนะครับ บอกผลลัพธ์ แล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยเอาไปวินิจฉัยต่อไปครับ ครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ demo โชว์ระบบครับผม ครับ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ จะมี 4 ส่วนหลักๆด้วยกันครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นโชว์บอกว่า โอเค เราอัปโหลดรูปอะไรไปครับผม ส่วนที่2เนี่ยก็คือจะบอก status นะครับว่า โอเค เราผลของการวินิจฉัยเนี่ยเป็น true หรือว่า false ครับ ในส่วนต่อมาส่วนที่3เนี่ยครับ ก็จะเป็นบอกเปอร์เซ็นต์นะครับว่า โอเค ในรูปนี้เนี่ยที่ส่งไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นชนิดไหนมากที่สุดครับ ส่วนอันที่4นะครับก็จะบอกว่าไฟล์ของคุณเนี่ยที่อัปโหลดไปเนี่ยเป็นไฟล์ชื่ออะไรนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าไฟล์ที่เราอัปโหลดไปเนี่ยถูกต้องหรือว่าถูกชื่อไฟล์ที่เราอัพไปครับ โอเคครับ เรามาเลือกในเคสของ false กันเลยนะครับ ก็คือไม่ได้เป็นมะเร็งผิวหนังครับ ครับเมื่อกดอัปโหลดนะครับ รูปก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็กดวินิจฉัยได้เลยครับโอเคครับ ก็จะเป็น no cancer นะครับ หรือว่าไม่มีมะเร็งผิวหนังครับ ต่อมาอีกเคสหนึ่งนะครับ ก็คือเคสที่เป็นครับ เคสที่เป็นนะครับ เมื่ออัปโหลดรูปแล้ว เมื่อเรากดปุ่มเนี่ย ก็จะมีตัวสีแดงนะครับ บอกว่า skin cancer risk นะครับ หรือว่ามีความเสี่ยงครับ แล้วก็จะบอกนะครับว่ามีโอกาสที่จะเป็นชนิดไหนมากที่สุดครับโอเคครับ เคสต่อมาเนี่ยก็จะเป็น skin cancer เหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นตัวส่วนของเมลาโนมาครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าโมเดลเนี่ยยังมีความแม่นยำที่ไม่ถูกต้องอยู่บ้างครับครับในรูปต่อมาก็จะเป็นตัวของ C-bond นะครับ ซึ่งมีความที่ตรงเลยครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในตัวส่วนของ Squamous ครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะตรงกันครับ แล้วก็เคสสุดท้ายครับก็คือผิวหนังปกติครับ ซึ่งก็จะโชว์มาว่า no cancer ครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็น0ครับผม ในตัวส่วนต่อมานะครับ จะเป็นผลลัพธ์ที่เรา train โมเดลมานะครับ ซึ่งทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น fold ที่ดีที่สุดที่เราเลือกมาครับ ค่า accuracy เนี่ยได้ประมาณ 53%ครับ ซึ่งความถูกต้องเนี่ยก็ยังต่ำครับผม Recall เนี่ยโมเดลสามารถจับข้อมูลที่ควรจะจับได้นะครับ ได้เพียงแค่ 52%ครับ ต่อมา precision นะครับ ความแม่นยำของการทำนายแต่ละคลาสเนี่ยยังไม่ค่อยดีครับผม ต่อมาคือ ROC AUC นะครับ ได้ 82%ครับ ซึ่งความสามารถในการแยกแยะแต่ละคลาสเนี่ยค่อนข้างที่จะดีครับผม ตัวส่วนต่อมาคือ confusion matrix นะครับ พบการสับสนระหว่างคลาสพอสมควรเลยครับ โดยเฉพาะในคลาส 3 และคลาส 4 ที่มีการทำนายผิดบ่อยครับ ในตัวส่วนด้านขวานะครับก็คือ final test set evaluation นะครับ accuracy เนี่ยได้ประมาณ 61%ครับ ดีขึ้นจากตัวของ K-fold นะครับ แต่ว่าดีขึ้นมานิดนึงครับ Recall นะครับ ใกล้เคียงกับตอน train แต่ว่าก็ยังต่ำอยู่ดีครับ Precision นะครับได้ 55%ดีขึ้นเล็กน้อยครับ ROC AUC เนี่ยได้ 70%นะครับ ลดลงจากตอน train แต่ว่ายังถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่า confusion matrix เนี่ยก็ยังเห็นได้ว่าในบางคลาสเนี่ยอย่างเช่นคลาส3นะครับ มี performance ดี ส่วนคลาส4นะครับ มีปัญหาที่ค่อนข้างที่จะหนักครับ ครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการอธิบาย front end component นะครับ ซึ่งอย่างที่เราได้demo กันไปนะครับ ในกรณีที่เราเจอเนี่ย เราก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับ ส่วนที่เราไม่เจอเนี่ยก็คือเราจะเป็นตัวสีเขียวครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอนะครับเราก็จะส่งเปอร์เซ็นต์ออกมาด้วยครับ ครับในตัวส่วนต่อมาจะเป็นในเรื่องของ Code Review นะครับ ซึ่งเราจะเอามาเฉพาะในตัวส่วนที่มันสำคัญนะครับหนึ่งเลยก็คือ use state variable ครับ เป็นตัวแปรที่จะรับมาจากตัวส่วนของหลังบ้านนะครับ แล้วเอามาโชว์ในหน้าบ้านต่อไปครับ อันที่สองนะครับก็คือ file reset แล้วก็ event ครับ เป็นฟังก์ชันที่จะทำเกี่ยวกับ handle image upload ครับ ตัวที่3นะครับก็คือ send image to backend service นะครับ โดยที่เราจะเอาตัวส่วนของไฟล์ที่เราอัปโหลดหรือว่ารูปที่เราอัปโหลดเนี่ยครับ fetch นะครับ หรือว่าส่งไปที่ http localhost 8000/predict ที่ endpoint นี้ครับ ด้วยวิธี post นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเช็ค result นะครับว่าถ้า result จากฝั่งหลังบ้านเนี่ยเป็น true โอเค เราก็จะ set ตัวส่วนของ result ให้เป็น skin cancer is detected นะครับ หรือว่า skin cancer risk นั่นเองครับ แล้วก็จะมี set เปอร์เซ็นต์ให้กับหน้าบ้านครับ และหน้าบ้านก็จะเอาไป response ต่อไปครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น backend component ครับ ในตัวส่วนของหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็คือเราจะ import library ที่จำเป็นนะครับ อย่างเช่น FastAPI Torch หรือว่า PyTorch ครับ และจะมีการกำหนดนะครับว่า service หรือว่า port ที่จะมาติดต่อกับหลังบ้านได้เนี่ยจะมีแค่ localhost 3000 เท่านั้นครับ แล้วก็จะมีประกาศ label หรือว่า class ไว้นะครับได้ทั้งหมดด้วยกัน 5 class นะครับ ตามที่เราจะจำแนกครับผม โดยจะมี actinic basal melanoma seborrheic แล้วก็ squamous ครับ และจะมีการ import โมเดลมาใช้ด้วยนะครับ ในตัวส่วนของด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น endpoint นะครับที่ชื่อว่า predict ครับ โดยจะเป็น method post ครับด้านที่ของตัวส่วนของฟังก์ชันนี้เนี่ยคือจะรับไฟล์นะครับที่มาจากหน้าบ้านนะครับ โชว์ไฟล์ name ว่าโอเค อันนี้เป็นไฟล์ที่เราส่งมาจริงๆนะครับ ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น handle เช็คว่าโอเคโมเดลเราโหลดหรือยังครับ ตัวส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเช็คว่าโอเค label ที่เรามีเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าครับ ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับ ก็คือแปลงไฟล์ byte ให้เป็นภาพ RGB ครับ แล้วก็ตัวส่วนต่อมาเนี่ย image tensor นะครับ หรือว่า transform image เนี่ยก็คือว่า แปลงภาพผ่าน transform นะครับ ให้เหมาะกับโมเดล อย่างเช่นพวก resize นะครับ normalize นะครับ แล้วก็เพิ่มมิติให้กลายเป็น batch ขนาด1ครับ ครับตัวส่วนที่3นะครับก็คือว่าเราก็จะมาเช็ค class เหมือนกันครับว่า class เนี่ยตรงกับที่เรามีหรือเปล่าครับครับตัวส่วนต่อมาก็จะเป็นในตัวส่วนของการ predict ใช่ไหมครับ ซึ่งพอเรา predict มาได้แล้วเนี่ย ถ้าความมั่นใจสูงสุดนะครับ น้อยน้อยกว่า 50%เนี่ย ก็คือโมเดลไม่มั่นใจพอครับ แล้วก็จะไม่ส่งผลลัพธ์ออกไปครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวส่วนของmax prob เนี่ยก็คือมีความมั่นใจเกิน 50%นะครับ ก็จะส่ง result ออกไปครับ หรือว่า result เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้พวกนี้ออกไปครับ ด้วยฟังก์ชัน softmax ครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นในตัวส่วนของ CNN System Design ครับ ซึ่ง Dataset เนี่ยที่เรานำมานะครับ เราจะเอามาจากตัวส่วนของ isicarchive.com ครับ แล้วก็ class นะครับ เราจะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 class ครับ นั่นคือ Actinic Basal Melanoma Seaborn แล้วก็ Squamous ครับ โดยที่จำนวนรูปก็จะเห็นตามที่เห็นนี้เลยครับ แล้วก็จะมี dataset ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี test set ด้วยครับ ประมาณ 4-10 รูปต่อคลาสครับ ส่วนต่อมาคือ K-fold validation นะครับ ที่เรา config ไว้นะครับ ซึ่ง n split เนี่ยเราก็จะเท่ากับ 5 ครับ shuffle ก็คือ true แล้วก็ random state เท่ากับ 42 ครับ ตัวส่วนต่อมาคือจำนวนของ epoch นะครับ ซึ่งเราจะรันทั้งหมดด้วยกัน 100 epoch ครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน แล้วก็ใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะครับ ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการ design CNN system นะครับ ใน step แรกเนี่ยก็คือเราจะทำ image augmentation นะครับกับ dataset ครับ เพื่อให้โมเดลเรียนรู้รูปในหลาย ๆ condition ได้ครับ อันที่2นะครับก็จะเป็น select CNN model ครับ3เนี่ยก็คือเราจะเอา image path นะครับ แล้วก็ label มาครับ เพื่อใช้ต่อไปครับ อันที่4นะครับคือ training model with k-fold cross validation นะครับ อันที่5นะครับก็คือ model evaluation แล้วก็ got result ออกมาครับ ว่าโมเดลเราเนี่ยมีผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ ครับ เรื่องต่อมานะครับจะเป็นเกี่ยวกับ image augmentation ครับ ในตอนแรกนะครับเราจะมีการ define dataset path แล้วก็ output path ครับ ซึ่งเราจะ define dataset path นะครับ เพื่อที่จะเอาเข้า augmentation ครับ แล้วก็ save ไว้ที่ตัวของ output path ครับ ในตอนแรกนะครับ เราจะมีการกำหนดครับว่าเราจะทำ augmentation อะไรบ้างครับ อย่างเช่นในนี้ที่แสดงให้ดูนะครับ ก็จะมี random rotation ครับ grayscale Gaussian blur นะครับ หรือว่า normalize ครับ เพื่อให้โมเดลเรียนรู้รูปในหลาย ๆ อิริยาบถได้ครับ ต่อมานะครับทางด้านขวาล่างเนี่ยก็จะมีการกรองนะครับว่าจะเอาแค่รูปของ PNG JPEG JPG BMP TIFF เท่านั้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรากรองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะส่งพวกรูปแต่ละรูปนะครับ ไปที่ process image ครับ เพื่อ process แบบว่า single image ครับผมแล้วเราจะมีการนะครับ convert เป็น RGB ครับผม มีการ transform นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำ augmentation นะครับด้วยตัวของ transform train นี้แล้วนะครับ เราก็จะ save ไว้ในโฟลเดอร์ตัวของ output path ครับทีละรูปเลยครับ ครับต่อมาก็จะเป็นในตัวส่วนของ load test set นะครับ แล้วก็ k-fold define ครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยคือเราก็จะระบุ path ของตัวของ test set นะครับว่า test set อยู่ที่ไหนครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมา handle นะครับว่าถ้า path ของ test set ไม่มีเนี่ยก็คือเราจะ handle นะครับว่าไม่มี แล้วก็จะ return ออกไปให้ developer เนี่ยรู้ครับ ตัวส่วนต่อมานะครับก็คือเราจะส่งตัวของ test set ไปที่ load data set ครับ เพื่อที่จะเอา image path นะครับ แล้วก็ label กลับมาครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยคือ set up k-fold ครับ k-fold นะครับ เราจะทำเป็น n split เท่ากับ 5 นะครับ shuffle เนี่ยเท่ากับ true ครับ เพื่อให้สลับการเรียงลำดับของข้อมูลครับ ให้มันมีความกระจายตัวกันมากขึ้นครับ แล้วก็ random state เท่ากับ 42 ครับ ครับต่อมาอันที่ 3 นะครับนั่นก็คือ custom dataset นะครับ custom dataset เนี่ยก็คือรับรายการผ่านของแต่ละภาพ แล้วก็และ label ที่ match กันนะครับ ตัวของแล้วก็ตัวส่วนของ transform เนี่ยก็คือ transform อย่างเช่นพวก resize normalize นะครับผมที่จะใช้กับภาพครับ get item เนี่ยก็คือฟังก์ชันบวก label ตาม index ที่กำหนดนะครับ เพื่อใช้ใน data loader ต่อไปครับ ครับตัวที่ 4 นะครับนั่นก็คือ early stopping แล้วก็ get model ครับตัวส่วนของ get model เนี่ยก็คือเราจะทำการ get ชื่อโมเดลที่เราจะใช้มานะครับ ซึ่งในตัวส่วนของที่นี่นะเราก็จะใช้ตัว efficient net v0 นะครับในการใช้งานครับ แล้วก็จะมีการกำหนด input ด้วยนะครับว่าโอเคเรามีคลาสเท่าไหร่ครับ ซึ่งณที่นี้เนี่ยเรามีคลาสกันอยู่ 5 ตัวครับ แล้วก็เราก็จะ return โมเดลออกไปครับ ส่วนตัวของ early stopping นะครับ early stopping เนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าใน epoch นั้นเนี่ยครับมีค่า loss ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ จะทำการหยุดทันทีครับผม 5 นะครับนั่นคือ run k-fold ครับ เราจะมีในฟังก์ชันของ run k-fold เราจะมีการรับพารามิเตอร์ด้วยกันดังนี้ครับ ก็คือ model name dataset kf test dataset นะครับผม แล้วก็ class count นะครับ ในบรรทัดแรกนะครับ ก็จะเป็น device ก่อนครับ เราจะมาเช็คนะครับว่าตัวที่เรารันหรือว่าฮาร์ดแวร์ที่เรารันโมเดลเนี่ยจะเป็น CUDA หรือว่าจะเป็น CPU ครับ แล้วก็พิมพ์ออกมาเพื่อให้แน่ใจครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น result นะครับที่เราจะเอาไปบันทึกผลหลังจากที่เรา train เสร็จครับ ก็จะมี accuracy recall precision นะครับ ROC AUC confusion matrix แล้วก็ test ครับ ครับตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ class weight ครับ เราจะทำการใช้ class weight ของพวกเราเองนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวแต่ละ class เนี่ยก็จะมี weight ไม่เท่ากันครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวของคลาสที่มีรูปน้อยกว่าเนี่ยโดนเมินจนเกินไปครับ เราจึงต้องมีการคำนวณ weight นะครับ แล้วก็ส่งให้กับ cross entropy loss ครับผมครับในตัวของ train subset แล้วก็ valid subset นะครับนั่นก็คือการสร้างชุดข้อมูลย่อยสำหรับ train และ validation จาก index ที่แบ่งไว้ครับ train loader นะครับ แล้วก็ val loader เนี่ยก็คือสร้าง data loader สำหรับการ train และ validation นะครับ โดยการสุ่มลำดับข้อมูลใหม่ทุก epoch ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวส่วนของ add own weight นะครับ หรือว่า add weight ของเราที่เราคำนวณมาเองครับ โดยที่เราจะให้ตัวส่วนของ cross entropy loss จัดการให้ครับครับบรรทัดต่อมา optimizer แล้วก็ scheduler นะครับ optimizer เนี่ยจะใช้ SGD optimizer นะครับ และ momentum เพื่อเร่งการเรียนรู้นะครับ ตัวส่วนของ scheduler เนี่ยก็คือเราจะมี step LR นะครับ เพื่อปรับลด learning rate นะครับ ทุกๆ 5 epoch ครับ หรือว่า gamma เท่ากับ 0.1 ครับ แล้วเราก็จะมีการส่งค่าตัวส่วนของที่ฟังก์ชันได้รับมานะครับ ส่งไปให้ฟังก์ชัน train and evaluate ต่อไปครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น save result นะครับ result ที่เราได้จากการส่งไปเนี่ยก็จะมา save อยู่ในตัวแปรดังนี้ครับ ก็คือ ACC ตามนี้ตามที่เห็นเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ save โมเดลนะครับ โดยที่ชื่อโมเดลนะครับก็จะเป็นไฟล์ชื่อโมเดลเนี่ยก็จะเป็นตัวส่วนของ model name นะครับ ตามด้วย fold ว่า fold ที่เท่าไหร่ครับ แล้วก็จะมีการพิมพ์ผลลัพธ์ออกมาดูนะครับ ว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ครับ อันตัวต่อมานะครับก็คือจะเซฟเป็น txt หรือว่า text file นะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ต่อไปครับ แล้วก็จะมีตัวส่วนของ final test set evaluation ด้วยนะครับ เมื่อเรา test ทั้งหมดทุก fold แล้วเนี่ยก็จะเป็นผลสรุปอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็เซฟเข้าตัวส่วนของ .txt ด้วยครับ ตัวส่วนฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ training ครับ โดยที่เราจะมีการรับ parameter นะครับ model train loader val loader นะครับ criterion optimizer scheduler นะครับ แล้วก็ early stopping ครับ ในขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยครับ คือเราจะเช็คว่าถ้า CUDA available นะครับ เราก็จะใช้ CUDA ในการทำงานครับ หรือว่าถ้า CUDA ไม่ available เนี่ย เราก็ใช้ CPU แทนครับผม แล้วก็จะมีการกำหนด class map เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือมีตัวส่วนของ 5 class นะครับ ที่เราจะจำแนกครับ ตัวส่วนต่อมานะครับของตัวของ epoch เนี่ยเราจะกำหนดอยู่ที่ 100 epoch ครับ เพื่อที่จะให้รันเยอะแล้วก็ได้ประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุดครับผม ครับ แล้วก็ใน loop นะครับ ตัวส่วนของ optimize.zero grad เนี่ยนั่นก็คือล้าง gradient เดิมนะครับ output เนี่ยก็คือส่ง input ผ่านทางโมเดลครับผม ตัวส่วนของ loss นะครับนั่นก็คือคำนวณ gradient optimizer.step เนี่ยก็คืออัปเดต parameter ครับ ครับ แล้วก็ running_loss เนี่ยก็คือสะสมค่า loss นะครับ เพื่อหาค่าเฉลี่ยครับผม หลังจากนั้นเนี่ยในตัวส่วนของด้านขวานะครับ ก็จะมีการ trigger early stopping ด้วยครับ ว่าถ้าเกิดว่าค่า loss เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเมื่อต่อเนื่องมากๆมากๆเนี่ยก็จะ trigger ตัวส่วนของ early stopping ขึ้นมาครับ ครับ แล้วก็ตัวส่วนของพวก 6 ตัวนี้นะครับนั่นก็คือค่า evaluate นั่นเองนะครับ accuracy เนี่ยก็คือค่าความแม่นยำครับผม recall นะครับ หรือว่า macro เนี่ยก็คือความสามารถในการดึงคลาสถูกต้องนะครับ โดยเฉลี่ยทุกคลาสครับ precision นะครับนั่นก็คือความแม่นของการทำนายแต่ละคลาส ROC AUC เนี่ยนั่นก็คือค่าวัดพื้นที่ใต้กราฟ ROC นะครับสำหรับ multi class ครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือ confusion matrix เนี่ยตารางที่บอกว่าแต่ละคลาสเนี่ยทำนายถูกผิดยังไงครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำ return ไปให้ตัวส่วนของ K function k-fold ครับครับ ในส่วนของ future system enhancement นะครับ จะมีด้วยกัน 3 ส่วนครับ นั่นก็คือ functional นะครับ UX UI coding แล้วก็ more service ครับ ตัวแรกนะครับ functional เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็คืออยากที่จะทำ AI power system develop นะครับ เพื่อที่จะ support medical student นะครับ เพื่อให้ medical student หรือว่า junior doctor เนี่ยสามารถฝึกคัดแยก skin cancer นะครับกับ AI ตัวนี้ได้ครับ และจะทำให้ทักษะการคัดแยกเนี่ยเพิ่มได้รวดเร็วมากขึ้นครับ อันต่อมานะครับนั่นคือ integrate skin cancer data นะครับ อยากที่จะเอาตัวส่วนของข้อมูล skin cancer ต่างๆนะครับ อย่างเช่นรูปหรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเพิ่มไว้ใน database ครับ แล้วก็เอาไปใช้ในการศึกษาต่อไปครับ ตัวที่ 3 นะครับนั่นคือ improve accuracy and model more quality ครับ ก็คืออยากที่จะเพิ่ม accuracy ของโมเดลนะครับให้มากขึ้นนะครับ ให้ทำนายได้ดีขึ้น แล้วก็ทำนายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เพื่อที่อาจจะสามารถนำไปใช้จริงในอนาคตได้ครับ ตัวส่วนที่ 2 นะครับนั่นก็คือ UX UI แล้วก็ coding ครับ ในข้อแรกเนี่ยก็คืออยากที่จะตกแต่งนะครับให้ UX UI เนี่ยมีความ friendly to use มากขึ้นนะครับ ต่อมาก็คืออาจจะ add สัญลักษณ์บางอย่างนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการสังเกตครับ 3 นะครับนั่นก็คือ improve more code quality นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของโค้ดนะครับ ให้โค้ดเนี่ยมีความไวและเล็กที่สุดนะครับ อย่างเช่นพวก best practice นะครับ การจัดการ loop นะครับ หรือว่าพวก big O ครับ รวมไปถึงพวก speed performance ในการเรียกใช้แอปด้วยครับ อันต่อมานะครับนั่นก็คือ improve the code explain to make it to easier นะครับ นั่นคือการทำโค้ดให้อ่านง่าย แล้วก็มีความง่ายในการเอาไปใช้ต่อมากขึ้นนะครับ เผื่อในอนาคตที่ว่าอาจจะมีคนนำมาทำต่อเรานะครับ ก็จะสามารถอ่านพวกคอมเมนต์เนี่ยได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ง่ายต่อการพัฒนามากขึ้นครับ อันที่ 3 นะครับนั่นก็คือ more service ครับ ก็คือมีการ connect กับ database นะครับ แล้วก็ log data เพื่อที่จะเอา data ที่เคยอัปโหลดมาเนี่ยเอาไป train เข้าไป train โมเดลเรื่อยๆครับผม ต่อมาเนี่ยก็คือจะมีการ adding DevOps นะครับสำหรับที่จะให้โมเดลเนี่ยมีความต่อเนื่องแล้วก็มีความเป็น productivity มากขึ้นครับ ขอขอบคุณครับ